พี่น้องครับ ผมเคยถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างน้อยก็เกือบ6 ปี ผมรู้พระทัยครับ ผมมั่นใจว่าเรื่องคดีอากงนี้ ไม่ทรงสบายพระทัยแน่นอน เป็นคดีที่ผมไม่เชื่อว่า เจ้านายของเรา จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะเจ้านายของเรานั้นไม่เคย ชอบในเรื่องนี้เลย หลายครั้งที่ผมเคยเสนอมาตรา 112 กับคนนักวิจารณ์บางคน จึงทรงรับสั่งว่า อย่าไปยุ่งเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ทรงติดอกติดพระทัยในเรื่องเหล่านี้เลย วันนี้ผมขออีกครั้งหนึ่ง ว่าบ้านเมืองหมดเวลาทะเลาะกันอย่างนี้อีกแล้ว บ้านเมืองถึงเวลาที่ต้องหันหน้าเข้าหากัน ลืมอดีตมองไปข้างหน้าแต่ศึกษาอดีตเพื่อเป็นแนวทางว่าอย่าให้เกิดสิ่งอย่างนี้อีกเลย คนไหนที่เห็นแก่ตัว คนไหนที่กำลังมีประโยชน์จากความขัดแย้ง ต้องปล่อยวางได้แล้วพอแล้ว พอแล้ว ให้บ้านเมืองกลับมาอยู่ที่เดิมเถอะ เราได้เริ่มต้นกันใหม่นะครับก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งและขออภัยสำหรับคนที่อาจจะยังไม่พอใจในสิ่งที่ผมพูดแต่ว่าผมจำเป็นต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาให้พี่น้องฟัง
อยากจะรู้ใจเธอจริงนะอะไรที่ทำให้เธอ ไม่อยากพบอยากเจอถึงมองหน้าฉันอย่างเอื้อมระอา คิดว่าเธอแกล้งหลอกหยอกกันเล่นเหมือนเช่นเคยมา โดนหลอกเต็มเป่าเดาใจผิดนักหนาจึงเจ็บไม่รู้ตัว ใครเขาสอนใจเธออยากรู้จริงเธอถึงเวอร์ไป อยู่ดีคิดเปลี่ยนใจเธอช่างโหดร้ายได้อย่างน่ากลัวสอนให้ใช้คารมหลอกชื่นชมแท้ใจไม่ชัวร์ จึงตกกระไดพลอยจนน่าปวดหัวกลัวประวัติซ้ำรอย คงเป็นวิชามารกล้าานหัวใจหลายคน มารยาร้อยเล่ห์กล ฝึกฝนได้อย่างช่ำชอง ความสวยเธอเป็นต่อ คารมไม่เป็นรอง แม้หากใครเจอเธอเป็นต้องมองไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต อยากจะรู้ใจเธอจริงนะอะไรที่ทำให้เธอ ไม่อยากพบอยากเจอถึงมองหน้าฉันอย่างเอื่อมระอา คิดว่าเธอแกล้งหลอกหยอกกันเล่นเหมือนเช่นเคยมา โดนหลอกเต็มเป่าเดาใจผิดนักหนาจึงเจ็บไม่รู้ตัว ใครเขาสอนใจเธออยากรู้จริงเธอถึงเวอร์ไป อยู่ดีคิดเปลี่ยนใจเธอช่างโหดร้ายได้อย่างน่ากลัวสอนให้ใช้คารมหลอกชื่นชมแท้ใจไม่ชัวร์ จึงตกกระไดพลอยโจรน่าปวดหัวกลัวประวัติซ้ำรอย คงเป็นวิชามารพระปลานหัวใจหลายคน มารยาร้อยเล่ห์กล ฝึกฝนได้อย่างช่ำชอง ความสวยเธอเป็นต่อ คารมไม่เป็นรอง แม้หากใครเจอเธอเป็นต้องมองไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต คงเป็นวิชามารพระพลานหัวใจหลายคน มารยาร้อยเล่ห์กล ฝึกฝนได้อย่างช่ำชอง ความสวยเธอเป็นต่อ คารมไม่เป็นรอง แม้หากใครเจอเธอเป็นต้องมองไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต